อยู่ครบไหมวันเนี้ย ไอ้ด่างไม่อยู่ อ้าวมาเลยทำไมข้ากระเพกนั้น ฮะ ทำไมด่างข้ากระเพก ใครกัด เดี๋ยว ก้อนสีดำ เดี๋ยวเช็คก่อนครบไหมเช็คครบครบคนไหม เก้งอยู่ใช่ไหมเมื่อวานไม่อยู่ไอ้เสือไม่อยู่เมื่อวานน่ะ อดกินเลย เช็คก่อนเช็คก่อน เช็คหัวคนก่อน เออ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 รู้แล้วเหยียบแม่ทุกวันตลอดเราอะ อือหือ ไป ไปแน่อย่าดึงสิลูก ห้ามดึงห้ามแย่งอ้าวไป อืม อ้าวด่างนี้ด่างนี้ ครบยางเลยเก่งเก่งนี่ รถนะรถนะ ไม่ต้องวิ่งเลยนะ ครบไหม ครบหมดแล้วใช่ไหม หืม ครบทุกคนแล้วใช่ไหม เก็บให้หมดลูกหกน่ะ เก็บข้าวให้หมด มองไม่เห็นเลยแดดส่อง หมดแล้ว ได้กินเท่ากันแล้ว เก้งไม่ให้ ไม่กินรวมพวกเลยเก้ง อ๋อ พอลูกพอพอพอหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย โบเบโบเบ หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยว บอกหมดแล้วยังมาดึงถุงอีก พอแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้ว ลูกมันได้กินยาอีกเลยนะทายาดีขึ้นไหมนะ ทายาดีขึ้นยัง ก็กินยา พอแล้ว พอได้กิน แม่ไปตลาดก่อน แม่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ตั้งแต่เช้านะแม่ยังไม่ได้กินเลยนะข้าวอ่ะ แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย จะห้าโมงเย็นแล้วเนี่ย